สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ 37 องศาค่ะ สาระดีๆ เพื่อสุขภาพสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ อาจารย์คะต้องบอกว่าปัญหาเรื่องของการมีบุตรยากเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกเลยทีเดียวนะคะ
ใช่เลยครับ
โดยเฉพาะหนุ่มสาวสมัยนี้ที่มีไลฟ์สไตล์ที่แต่งงานก็ช้านะคะแถมพฤติการในการดูแลตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อยด้วยค่ะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ไม่เหมือนสมัยก่อน พ่อแม่เรานี่ยั้วเยี้ยหมดนะฮะต้นปีท้ายปีนะครับ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับ ขณะนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามีวิวัฒนาการใหม่ๆ พยายามที่จะ ใช้วิทยาศาสตร์เข้าช่วยนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ใช่สำเร็จทุกราย
อืม
ก็มีการพัฒนา ให้ดียิ่งขึ้นอีก เพื่อทำให้คนที่อยากมีลูกเนี่ยสามารถที่จะมีได้
ค่ะ
เร็วยิ่งขึ้นเลยครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากที่สุดด้วยนะคะก็คงจะต้องไปติดตามในช่วงของ
ใช่ครับ
Interview with Expert กันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะในช่วงของ Healthy Guide นะคะคุณหมอโก้จะพาเราไปพบกับใครนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะจะต้องมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่คือช่วง Healthy Guide ค่ะดิฉันหมอโก้นะคะ วันนี้เนี่ยดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ช็อกโกแลตวิลเพราะว่าเรามีนัดกับเซเลบของเราที่นี่ เขาเป็นดาราหนุ่มที่มีผลงานการแสดงมากมาย เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดี วันนี้เนี่ยเขาจะมาเผยเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพให้กับเรา อยากทราบแล้วใช่ไหมคะ ตามดิฉันมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้เนี่ยดิฉันก็อยู่กับคุณอั๋น สิรคุปต์ เมทะนี ซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว สวัสดีค่ะอั๋น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะวันนี้ให้เกียรติมา ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องถามตอนนี้มีงานแสดงอยู่ไหมคะ
งานแสดงจริงๆพักหลังๆก็คงจะนานๆรับทีนะครับอาจจะเป็นถ้าเป็นเรื่องละครก็จะเป็นปีละเรื่องหนึ่ง
ค่ะค่ะ อือฮึ อือฮึ
นะครับโดยประมาณเพื่อให้ยังจำหน้ากันได้
ค่ะ เพื่อให้คิดถึงยังจำกันได้อยู่
ครับผมครับ
นะคะแล้วตอนนี้มาทำอะไรอยู่อะคะ
ครับ หลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องของรายการทีวี
ค่ะ ค่ะ
นะครับMax TV นะครับที่ทำเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการทดสอบรถ
อือฮึ
นะครับ
ที่อยู่ Speed Channel ช่อง 72 True ค่ะค่ะ
Speed Channel ใช่ครับใช่ครับก็จะทำร่วมกับ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับที่อยู่ในวงการรถแข่งเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ คืออันนี้สนใจในเรื่องของการ
ขับรถแข่ง
ขับรถแข่งขับรถแข่งตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับผม ครับ ก็คงเหมือนกับเด็กๆผู้ชายทั่วๆไปนะครับมันก็เริ่มมาจากอาจจะเริ่มมาจากแล้วแต่สมัยเด็กๆที่เป็นรถ
อือฮึอือฮึ ค่ะ
ใช่ไหมฮะรถ
ค่ะ
เอาเท้าถีบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะโตขึ้นมาก็พอเริ่มขี่จักรยานได้ก็เป็นจักรยานแล้วก็มามอเตอร์ไซค์
ค่ะค่ะ
แล้วก็พอขับรถได้ใช่ไหมครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายอะไรเงี้ยนะครับก็มาขับรถยนต์พอสุดท้ายเนี่ยเรามีโอกาสได้เข้ามาแข่ง
อืมๆ อืมอือฮึ ค่ะ
จริงๆในรูปแบบที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าสนามปิดนะครับหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในรายการที่เขาจัดแข่ง
อือฮึ
นะครับก็เลยหันมาสนใจทางด้านการแข่งแบบนั้นแบบเต็มตัว
ค่ะทราบว่านอกจากแข่งแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผันตัวเองขึ้นมาเป็นระดับ
ครับ
instructor เลยเป็นครูสอนขับรถแข่ง
<laughs> ก็จะเรียกว่าผันก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นในส่วนของ
ค่ะ
Toyota Racing School นะครับซึ่ง
ค่ะค่ะค่ะ
Toyota เนี่ยทำต่อเนื่องกันมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว
อือฮึ
นะครับก็อันนั้นก็จะเป็นโรงเรียนสอนขับรถแข่งจริงๆคนที่จะมาเรียนกับเราก็จะได้การเขาเรียกว่า คอร์สความรู้ที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะฮะคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตบนท้องถนน
อืม
ด้วยรวมไปถึงการขับแข่งซึ่งจะมีในคอร์ส Advanced คอร์สที่2ที่3แล้วแต่ต่อไปครับ
ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องที่เกี่ยวกับรถแข่งสอนขับเองอะไรเนี่ยค่ะมีกิจกรรมอย่างอื่นไหมคะที่คุณอั๋นทำอยู่เป็นประจำ
ครับ ถ้าเป็นเรื่องของการออกกำลังใช่ไหมฮะออกกำลังก็
ออกกำลังกาย ใช่ใช่เลย
พักนี้ก็คงเห็นกันบ่อยนะครับเรื่องของการขี่จักรยาน
ค่ะๆกำลังเป็นที่นิยมกันเลยค่ะค่ะ
เป็นที่นิยมมากฮิตมากซึ่งจริงแล้วดีนะครับเพราะว่าเริ่มมีช่วงว่างแล้วก็ต้องหันมาดูแลสุขภาพบ้างนะครับเพราะว่ามีช่วงหนึ่งประมาณปลายปี54อะไรเงี้ยปี 55อะไรเงี้ยก็คือผมปล่อยตัวมากไปหน่อย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับจากคนตัวหุ่นธรรมดาก็น้ำหนักก็พรวดขึ้นไปจนเกือบ90กิโล
โอ้โฮ
เลยปรึกษาเพื่อนว่าเอ๊ะทำยังไงดีหาอะไรเล่นกันดีกว่า
อืม
ก็ในที่สุดก็มาลงตัวที่จักรยาน
ค่ะค่ะ
ก็เลยไปซื้อกันมาคนละคัน2 คันแล้วก็แล้วแต่ว่าพอผมเริ่มปั่นเนี่ยผมนิสัยเสียอย่างผมก็ไปบังคับเพื่อนๆนะครับน้องๆพี่ๆหรือใครที่รู้จักเจอผมเนี่ยผมก็จะพี่จักรยานสักคันนึงไปปั่นเล่นกันผมก็ชวนหมด
อือฮึ อือฮึ
นะครับจนกระทั่งจัดเป็นกลุ่มขึ้นมาได้
ค่ะ
นะครับก็เราก็มีชื่อกลุ่มของเราเองแล้วก็ทำเสื้อทำชุดนะครับแต่ว่า
เน้นในเชิงสุขภาพออกกำลังกายอะฮะ
สุขภาพครับเพราะว่าสิ่งที่ได้ผลเลยก็คือ1ปีเต็มๆที่ผมปั่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จากประมาณเกือบ90กิโลเนี่ยผมลงมาเหลือประมาณ72กิโล
อือฮึอ๋อ
ก็ภายในประมาณนะฮะประมาณ1ปี
แล้วสุขภาพก็ดีขึ้นด้วยค่ะค่ะ
ดีขึ้นเยอะครับดีขึ้นเยอะแล้วพอหันกลับมาปั่นจักรยานปั๊บทีนี้มันติดแล้วฮะ
อือฮึ
ก็จากคันแรกกะว่าโอเคซื้อมาขี่สนุกสนุกคงไม่มีอะไรก็เริ่มแต่ง ใช่ไหมครับเริ่มแต่งจักรยานเข้าไปแล้วก็เริ่มมีคันที่2เริ่มมีคันที่3แล้วก็แล้วแต่ต่อไปเรื่อยๆคือผมมองว่า จักรยานแพงหรือไม่แพงก็แล้วแต่มันปั่นได้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะคุ้มก็ต่อเมื่อเราได้ปั่นมันตลอด
อือฮึ
ถ้ามันแพงแล้วเราได้ปั่นมันตลอดเวลาแล้วสุขภาพมันได้คืนมาผมว่ามันยังไงมันก็คุ้ม
อยากให้คุณหนานลองให้ข้อคิดสักนิดหนึ่งค่ะในการที่จะไม่ว่าจะเป็นการขับรถหรือว่าขับจักรยานก็ตาม
ครับ ครับ ครับ
ข้อคิดถึงความปลอดภัย
ผมเคยพูดกับหลายๆท่านนะครับว่ากฎกติกา
ค่ะ
นะครับจริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็
อือฮึ
ส่วนใหญ่นะครับคนไทยส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยใส่ใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยมีวินัย
กฎจราจร
ใช่ครับกฎจราจรนะครับ
อะฮะ ค่ะ
ขับรถนะครับการจะขับรถให้ดีหรือไม่ดีจริงๆมันวัดได้ด้วยการเริ่มต้นด้วยการเคารพกฎก่อน นะครับนักแข่งที่ดีก็ต้องปฏิบัติตามกฎให้ได้ ใช่ไหมครับเพราะว่านั่นคือเรื่องของความมันมีความปลอดภัยมาเกี่ยวข้องถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎ ใช่ไหมครับเช่นเดียวกันบนท้องถนนถ้าเกิดว่าไม่ปฏิบัติตามกฎใช่ไหมครับฝ่าไฟแดงขับรถเร็วหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นได้เพราะฉะนั้นผมก็คงจะต้องเน้นเรื่องของกฎกติกานะครับอยากให้ทุกคนเริ่มต้น
ค่ะ อือฮึ
ที่ด้วยการรักษากฎกติกากฎจราจรไว้ก่อน
ค่ะ
พอเริ่มต้นตรงนี้ได้ปั๊บเนี่ยมันจะตามมาด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความมีน้ำใจบนท้องถนน
อืม
ทีนี้พอมาพูดถึงจักรยานก็เช่นเดียวกันหลังจากที่ปีที่ผ่านมาจักรยานเพิ่มจำนวนขึ้นมากนะครับมีร้านจักรยานแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ กำลังเป็นที่นิยมค่ะ
ใช่ครับแล้วก็จักรยานเผอิญว่ามีหลายรูปแบบเหมือนกันใช่ไหมครับมีทั้งเสือหมอบมีทั้งเสือภูเขา
อือฮึ อือฮึ
มีทั้ง รถพับนะครับมีทั้ง fixed gear หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งอันดับแรกเลยเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของจักรยานบางทีเห็นน้องๆที่ขี่ fixed gear นะครับเราก็เข้าใจว่าการใส่หมวกกันน็อกมันอาจจะดูไม่เท่
อือฮึ
ในหมู่น้องๆที่ขี่ fixed gear ซึ่งจริงๆในยุโรป
ค่ะ
นะครับมีกฎหมาย
ค่ะ
นะครับว่าคุณจะขี่จักรยานแบบนี้ก็ได้แต่ว่าต้องมีหมวกกันน็อกแล้วก็ต้องมีอย่างน้อยคือเบรกหน้า
อืม อื
ให้ช่วยชะลอความเร็วในกรณีที่ต้องเบรกฉุกเฉินใช่ไหมครับเผอิญว่า
ม ค่ะๆบ้านเราตรงนี้มันยังไม่ครอบคลุมยังอะฮะ
กลุ่มว่า ยังละหลวมกันอยู่ยังละหลวมกันอยู่
คุณผู้ชมคะ ลองหาเวลาว่างในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เนี่ย หากิจกรรมอะไรสนุกๆทำให้ร่างกายเนี่ยมันได้เคลื่อนไหวแล้วก็ออกเหงื่อกันบ้าง จะได้มีพละกำลังในการที่กลับไปทำงานในวันจันทร์ ลองดูนะคะ แล้วกลับมาพบกับ Healthy Guide ได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ